<laughs> เอลิน่ารักทำยังไงคะ เอลิน่ารักทำไงลูก ทำไงคะ เอลิน่ารักทำก่อนเร็ว ทำยังไงคะ เอลิเร็วๆ เอลิน่ารัก เอลิขา ดีจัง เอลิน่ารัก ไม่ยอมทำเลยนะ อะไร จ๋า